สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันในพระคำให้ชีวิตวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่30สิงหาคม 2021 หัวข้อ ทรงสงบลมพายุให้สาวกปลอดภัย มาระโกบทที่4ข้อ31ถึง5 35ถึง41นะครับ ขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจ เย็นวันนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้เราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด เมื่อละจากประชาชนแล้วพวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่ง ประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว ส่วนพระองค์กำลังบรรทม หนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่าจงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบพายุก็เงียบสนิท พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน พี่น้องครับ พระคำให้ชีวิตเมื่อ วันศุกร์หรือครั้งที่แล้วนะครับพระเยซูทรงเปรียบเทียบแผ่นดินสวรรค์เหมือนแผ่นดินที่ทำให้เมล็ดที่หว่านลงนั้นเกิดผลขึ้นโดยคนหว่านไม่ได้ทำอะไร แต่เมล็ดก็งอกขึ้นเป็นต้น และเกิดผลจนเกี่ยวข้าวได้ และอุปมาเมล็ดมัสตาร์ดซึ่งเล็กมากแต่กลายเป็นต้นไม้ใหญ่จนนกและสัตว์มาอาศัยได้ ทั้งสองเรื่องมีความหมายว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะเกิดผลขึ้น โดยฤทธานุภาพของพระเจ้า เวลานี้มีคนเชื่อจำนวนมากและคริสเตียนก็เป็นพรสำหรับโลกนี้ในหลายๆเรื่องด้วยกัน พระคำให้ชีวิตวันนี้พระเยซูทรงแสดงถึงฤทธานุภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของพระองค์ ทรงช่วยสงบลมพายุกลางทะเล พี่น้องครับ เมื่อทรงสอนสาวกเสร็จแล้วพระองค์ทรงชวนสาวกให้พวก เราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด ซึ่งเมืองที่พระองค์ทรงให้ไปนั้นทรงมีเป้าหมายแต่ไม่ได้ตรัสบอกพวกเขา เมื่อทรงตอบสาวกที่สงสัยเกี่ยวกับความหมายของคำอุปมาแล้วพระองค์และสาวก ก็ออกไปยังชายทะเลเพื่อเดินทางไปอีกฟากหนึ่งของทะเลสาบ ทรงบอกลาประชาชนแล้วก็ทรงลงประทับในเรือ แต่มีเรืออีกหลายลำก็ตามไปด้วย ประการแรกวันนี้ครับเกิดพายุใหญ่ ลักษณะของทะเลสาบกาลิลีเป็นทะเลสาบที่มีภูเขาล้อมรอบมีช่องเขาที่เป็นช่องลมโดยรอบดังนั้นจึงมีลมพัดเข้ามาหลายทิศทางปะทะกัน จนเกิดการหมุนของอากาศและอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ก่อเป็นพายุใหญ่ จนคลื่นซัดเข้าไปในเรือจนเรือจวนจะเต็ม ส่วน พระองค์ก็กำลังบรรทมหนุนหมอนนอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ เราไม่รู้ว่าสภาพเรือเป็นอย่างไรแต่พระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าเรือขนาดใหญ่ ท้ายเรือจึงน่าจะอยู่สูงกว่าน้ำในเรือและอาจมีส่วนที่กำบังฝนได้เชื่อกันว่าพายุนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงให้เกิดขึ้น เพื่อให้พระเยซูได้สำแดงความเป็นพระเจ้าเหนือธรรมชาติและเพื่อการพิสูจน์ความเชื่อของพวกสาวก ช่วยเพิ่มพูนความเข้าใจและรู้จักว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าแท้ พี่น้องครับประการที่สอง พระเยซูทรงบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พระเยซูทรงตื่นแต่เช้าและสอนท่ามกลางฝูงชนมากมาย ทรงรักษาคนเจ็บป่วยและผีสิงพระองค์คงจะเหน็ดเหนื่อยพอสมควร นี่เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงเป็นมนุษย์แท้ 100% และที่ทรงมีฤทธานุภาพรักษาโรคและขับผีสิงและสงบพายุครั้งนี้ ก็ยืนยันว่าทรงเป็นพระเจ้า 100% ด้วยเพราะการเป็นมนุษย์แท้ในพระองค์นั้นสำคัญมากเช่นเดียวกับการเป็นพระเจ้าแท้ เพราะหลักข้อเชื่อในการไถ่บาปของเรานั้นจำเป็นต้องชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนเพื่อรับผิดชอบความบาปตายแทนมนุษย์ทุกคน และความเป็นพระเจ้า ที่ยกโทษอภัยบาป และเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ พี่น้องครับการเดินทางไปอีกฟากหนึ่งจึงเป็นโอกาสพักผ่อนของพระองค์ ทรงหลับอย่างสนิทมาก เมื่อสถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแม้พวกเขาจะมีชาวประมงชำนาญทะเลสาบกาลิลีเลยแต่เจอพายุมาก็พอสมควรนะครับก็ยังตกใจมาก แต่พวกเขาก็ช่วยกันวิทน้ำเราเห็นนะครับเวลาวิกฤตมาพวกเรามักจะช่วยกันดีและวิกฤตอย่างนี้ครับก็จะทำให้พวกเรารักกันเพราะการช่วยเหลือกันแต่ถ้าเราเกิดวิกฤตแล้วเราทะเลาะกันโอ้โหเราจะยิ่ง ไปด้วยกันไม่ได้เลย ดังนั้นพวกเขาจึง จนมุมแล้วก็มาปลุกพระองค์ท่ามกลางความโกลาหลนั่นเองพวกเขาต้องตะโกนปลุกพระองค์ด้วยเสียงดังมากและเนื้อความนั้นก็มีการต่อว่าไกลๆพระอาจารย์พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ พี่น้องครับ บางครั้งเราก็สงสัย ว่าพระเจ้าไม่ทรงห่วงเราหรือเปล่า อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ประการที่3ครับพระเยซูทรงสงบพายุ พระเยซูทรงลุกขึ้นตรัสเพียงว่าจงสงบเงียบแล้วลมและพายุก็เงียบสนิท แล้วทรงตรัสกับพวกเรากับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัวพวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ เหมือนยืนยันกับพวกเขาว่ามีพระองค์อยู่ในเรือกับพวกเขาพวกเขาจะไม่มีอันตรายใดๆมีพระเจ้าอยู่กับเราที่ไหนเราไม่ต้องกลัวอันตรายครับพระเจ้าจะทรงดูแลและปกป้องเรา พระองค์จึงถามเขาว่าทำไมจึงต้องกลัวไม่มีความเชื่อในตัวพระองค์หรือ พระคำบันทึกว่าพวกเขาก็เกรงกลัว อย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครหนอขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน ไม่มีใครต่อสู้กับแรงธรรมชาติที่ใหญ่เกินกำลังมนุษย์อย่างนี้ได้แล้วครับ นะครับเราจะควบคุมก็ควบคุมไม่ได้ ดัง ที่พระเยซูทำได้แบบนี้พวกเขาจึงเรียนรู้ว่าพระองค์น่ายำเกรงเพียงไร และทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างโลกจริง พี่น้องครับตั้งแต่บทที่1ถึง4เราเห็นความยิ่งใหญ่เหนือโรคภัยไข้เจ็บ ขับผีคำสอนที่ทรงสิทธิอำนาจและเหนือธรรมชาติในครั้งนี้ ได้พระองค์ทรงเหนือสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยพระดำรัสเพียง ตรัสเท่านั้นทุกอย่างก็กลับสู่สภาพที่ดี พี่น้องครับวิกฤตโควิดที่เราพบการระบาดหนักมีคนตายมากมายแม้ก้าวหน้าเราก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีและความรู้มากมายเรายังจัดการไม่ได้ครับเกือบ3ปีแล้วเรายังไม่สามารถคุมเชื้อโรคที่ไร้ชีวิตนี้ได้ด้วย บางคนนี่ไม่ได้เชื้อโรคที่มีชีวิตแต่เป็นเชื้อโรคที่ไร้ชีวิต แต่เมื่อมันเข้าไปสู่ร่างกายแล้วมันออกฤทธิ์ได้ บางคนเชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้ผลิตเชื้อโรคนี้เองด้วยซ้ำไป พี่น้องครับคนเราเกลียดกันมากขนาดนั้นเลยหรือครับ ความสามารถที่เราทำวัคซีนได้เร็วเป็น10เท่าก็ ทำให้เราไม่สามารถควบคุมโรคนี้ได้ ทั้งยังระบาดหนักขึ้นเปลี่ยนสายพันธุ์มากขึ้น เราทุกคน กลัวทั้งสภาพเศรษฐกิจก็ทรุดลงอย่างมากจะแก้ปัญหาอย่างไร เราที่เป็นคริสเตียนก็เผชิญในวิกฤตนี้ด้วย สังเกตนะครับ พระเยซูทรง รอให้สาวกมาปลุกพระองค์ เหมือนกับพระองค์ทรงรอให้เรามาร้องทูลขอต่อพระองค์ พี่น้องครับ มีบางคนนั้นกอบโกย แต่เราต้องหยุด ทำร้ายโลกนี้ครับ หันมาช่วยกันรักกัน ให้เราทำหน้าที่มันอธิษฐานครับ มันอธิษฐานต่อพระเจ้าเผื่อปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ โดยอธิษฐานด้วยความเพียรและวิงวอนต่อพระเจ้า ให้เรามั่นใจว่าในเวลาของพระองค์ พระองค์จะสงบพายุนี้ แต่ระหว่างนี้เรากำลังเรียนรู้หลายอย่างด้วยกัน ให้เราช่วยกันครับด้วยความรักความห่วงใยและก็วิงวอนเพื่อคนทั้งโลกไม่หยุดครับ ด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลย จากวิกฤตนี้เราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างโดยเฉพาะการเสียสละการช่วยเหลือและการรักกัน มีครับบางคนฉกฉวยผลประโยชน์ด้วย ปล่อยเขาเถอะครับ พระเจ้าจะลงโทษเขาเองแต่ให้เราวางใจในพระเจ้าเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่และความรักที่สำแดงออกในวิกฤตนี้จะเห็นพระคุณยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามีต่อมนุษยชาติทุกคน เพราะทรงสงบพายุใหญ่และโรคระบาดมาแล้วอย่างไรครั้งนี้ก็เช่นกันก็จะทรงสงบวิกฤตของเราได้ขอให้เราเชื่อแล้วก็หมั่นอธิษฐานต่อพระเจ้านะครับทำบทบาทของเรา บางคริสตจักรครับขอบคุณพระเจ้าแบ่งปันมีกำลังออกมาแบ่งปันสิ่งของ อาสาสมัครออกมาช่วยกันดูแลกันและกันและช่วยคนอื่นๆด้วย ขอบคุณพระเจ้าจริงๆผมมี2คำถามครับพระคำให้ชีวิตวันจันทร์ที่30สิงหาคม2021หัวข้อทรงสงบลมพายุให้สาวกปลอดภัย มาระโกบทที่4ข้อ35ถึง41ประการแรกครับ คำถามแรกคือเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ว่าทรงพร้อมช่วยเราในวิกฤตในชีวิตของเราหรือไม่ เราเรียนรู้อะไรที่สำคัญในวิกฤตชีวิตของเราในแต่ละครั้งบ้าง ลองทบทวนดูนะครับ ประการที่2ครับวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้กระทบในวงกว้างและมีการสูญเสียมากมาย คริสเตียนเราก็สูญเสียด้วย แต่คริสเตียนเราสามารถมีบทบาทอะไรได้บ้างในวิกฤตนี้ มีหลายคริสตจักรครับออกมาช่วยคริสเตียนกันเอง หลายคริสตจักรที่มีกำลังมากก็ช่วยสังคมในวงกว้าง สิ่งของกำลังใจ เราลงมือทำอะไรได้บ้างครับพี่น้องครับเราต้องถามตัวเราเองครับว่าท่านได้ลงมือทำอะไรเพื่อ พระพร ที่เรามีตามกำลังของท่านบ้างเพื่อโลกนี้ในเวลาที่มีวิกฤตแบบนี้ อธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้ทรงเป็น พระเจ้าที่ช่วยเหลือวิกฤตของการจะจม ทะเล ของเรือของสาวก แต่พวกเขาลืมไปว่าเขามีพระองค์อยู่ด้วยเขาไม่ต้องกลัว และเขามาปลุกพระองค์นั่นเป็นเวลาที่สำคัญก็คือ มาร้องทูลขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยให้เราที่เป็นคริสเตียนตระหนักความจริงนี้ เราต้องช่วยกัน ช่วยเหลือกันและกันและมาเฝ้าร้องทูลขอต่อพระเจ้าและเมื่อถึงเวลาเราจะเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างและนั่นเป็นเวลาที่พระเจ้าจะสงบพายุ เพื่อเราทั้งหลายทุกคนจะรอด ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราด้วยเถิดให้เราทำหน้าที่เฝ้า อธิษฐานด้วยความเพียรและวิงวอนด้วยความร้อนใจเพื่อโลกใบนี้และเพื่อมนุษย์ทุกคน เราทูลขอ ต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพระเจ้าเรียกเราให้ทำบทบาทนี้ ให้เราทำด้วยความตั้งใจและทำให้สุดกำลังของเราครับขอพระเจ้าอวยพร พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ